สวัสดีค่ะบิวค่ะ
สวัสดีครับตั้มครับ
วันนี้เราสองคนจะไป
มาพักกันที่หาดสอสัตหีบนะครับ วันนี้อากาศก็อึมครึมช่วงนี้ตอน 16:30 น.แล้ว
ยะ
เดี๋ยวที่พักจะเป็นยังไง เดี๋ยวรีวิวไว้ให้รับชมรับฟังกันนะครับผม
ดูกันเลย อุ้ยสวยอะตรงเนี้ย สวยสวย สวยบ้านเรา บ้านเราอุ้ยเราดูเพื่อนบ้านเราดูเพื่อนบ้านมีปะเนี่ยมีเพื่อนบ้านเราหรือเปล่า ถ่ายไปจนถึงนั่นเหรอ
ตรงนี้พอเรามาถึงก็ต้องมาติดต่อที่สำนักงานก่อนนะครับ เพื่อ เข้าห้องพักแล้วก็รับกุญแจนะครับ มีค่ามัดจำกุญแจ 500 บาท บรรยากาศยามเย็นก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้กำลังจะขับไปถึงที่พักของเรานะ กระปังหา3นี่ข้างหน้าเนี่ย นี่บ้านของเรา
นี่เหรอ
เราอยู่บ้านพักอะไรนะกระปังหา3
กระปัง
ใช่ไหมไปเปิดเลย
3
ด้านหน้าที่พักก็จะเป็นวิวประมาณนี้นะครับ
ทะเลทะเลแสนงาม
เดินข้ามถนนเจอทะเลเลย
ไป ไปกันเลย เธอเขาบอกว่าระวังลิงขโมยสิ่งของ
ไม่มีให้ขโมยหรอก
ห้ามวาง ห้ามวางไว้หน้าบ้าน
เปิดตรงนี้หรือเปล่า
เอาเหรอเปิดได้สองทางหรือเปล่า เราไม่ได้ไขกุญแจเลย
กุญแจ
ไขไม่ออกอ่ะ หมุนไปทางไหนเนี่ย ไม่ออกเลย
เดี๋ยวไขเอง
เย่ เป็นสีน้ำเงินน่ะ
นี่เป็นบ้านพักของทหารนะครับ ราคา ของข้าราชการ 1,300 แต่คนธรรมดาทั่วไป 1,500 อันนี้คือเตียงนอน ลองสัมผัสดูหน่อยว่าแข็งไหม ได้ไหม
ก็พอได้
ได้อยู่นะ
ได้อยู่
ผ้าเช็ดตัว2ผืน มีแอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น กาต้มน้ำ แก้ว2ใบ
เขามีน้ำให้2 ขวดด้วย
น้ำให้2ขวดนะตู้เย็นเย็นฉ่ำ มีโทรทัศน์ ตรงนี้จะเป็นที่ตาก ผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้ง เปิด ดูห้องน้ำ
ไปดูห้องน้ำกัน เย่ อุ้ยห้องน้ำก็ได้อยู่เด้อ
มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย
ก็ห้องน้ำดีอยู่ ห้องน้ำดี ห้องน้ำดีมาก
ดูกว้างขวางอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไป เล่นน้ำกัน ที่หาด เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน ตรงนี้เป็น ตรงข้ามที่พักของเรานะครับ อันนี้จะเป็นโซนบ้านกระปัญหา 3 4 5 อันนี้จะเป็นโซน 1 2 เรากำลังจะเดินไปเล่นน้ำ ไปเดินมา
เย่ บ้านเรามัน
จริงบ้านพักมีหลายแบบหลายหลังนะครับ
ป้ายหาด
มาเป็นครอบครัวก็ได้ เพราะว่า หาดทราย สะอาดนะครับ ก็สามารถเล่นน้ำได้ด้วย
มีน้ำสวย เหมือนตอนที่เรามาครั้งก่อน
ถามเจ้าหน้าที่ก็ตอนเช้าเนี่ย 7 โมงก็จะมีร้านค้าเนี่ยเริ่มเปิด ขายของกันแล้ว
อ๋อเขาเปิดตอน7 โมงเหรอ
ใช่ นี่
ว่า
จริงเราก็ยีไปตั้งก็ได้นะ
ใช่ เออออกตรงนี้ได้ไหมหรือว่าไปเข้าหนู
เดี๋ยวค่อยเดินเข้าหนูก็ได้
อันนี้ก็คือบ้านพักเหรอ
บ้านพัก เป็นครอบครัวไง
แต่มันจะ อ๋อมันจะหลังใหญ่กว่าอันนี้แพงกว่าใช่ไหม
แพงกว่าใช่ 2,000 หรือ
แบ่งอันเนี้ยเหรอ
ข้าราชการ 1,700 หรือ 1,800 นะใช่
เอาจริงเหรอ
นอนได้4 คน
อ๋อเราได้4 คนเหรอ อันนี้ก็สวยนะ แต่ฉันคง
พอหลังจาก 6:30 เนี่ยคนที่ไม่ได้พักก็จะ ต้องออกจากพื้นที่หาดแล้วนะครับ ก็จะไม่พลุกพล่าน ก็จะเงียบสงบ ที่พักมีบริการ เตาปิ้งย่างนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าเท่าไหร่แล้วก็มีให้ยืม ภาชนะ ในการใส่ ด้านในก็จะเป็นที่พักอีกครับ
เย้
ก็จะถูกลงไปอีกข้างใน
เอาออกตรงนี้ได้ไหม
มันรกไม่เห็นเหรอ
นั่นเขาทำอะไรพายเรือ
ใช่ เล่นตรงที่เขาคนเยอะๆดีกว่า เนี่ยก่อนจะเข้าพักก็ จะต้องมาติดต่อที่สำนักงานหาดสอก่อนนะครับ เพื่อรับกุญแจ
เดี๋ยวเราจะมาแจกเนี่ย บริจาคให้หมา ไม่เต็มเลย ไม่เท่านี้
มีที่ถ่ายรูปด้วย สะพาน
แต่ว่าถ้าเรานั่งมันจะหัก
น่าจะหัก
ไหนเนี่ย ลงตรงนี้ได้ยัง
ไปลงนู้นก็ได้ ถ่ายรูปไหมตรงเนี้ย ตรงนี้เป็นบรรยากาศริมหาดนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะเรามากันนะ
วันนี้เป็นวันที่ 6 พฤศจิกายน
ตอนนี้ 17 นาฬิกานะครับ โดยประมาณ
ก็สวย
หาดสอก็จะประมาณนี้นะครับ ผมว่าทรายละเอียดดีนะ ตรงนี้ก็ได้ ตอนนี้เป็นเวลา 5:30 นะครับ หาดสอ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เราเล่นน้ำมันอยู่ วันนี้เป็น ไม่ใช่วันหยุดยาวครับ ไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็คนก็จะ ไม่เยอะเท่าที่ควรนะ ประมาณนี้ บรรยากาศก็เงียบสงบดีนะครับ เหมาะกับการพักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็ ใครมีสมาชิกครอบครัวมี น้องๆเด็กๆก็สามารถพามา เล่นน้ำได้นะครับ เพราะว่าที่นี่คลื่นไม่แรงแล้วก็ หาดทรายละเอียด ถึงแม้จะมีบางช่วงที่จะ มี เศษหอยแต่ก็ผมว่า ก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะครับ เพราะว่าผมมาที่นี่เป็นครั้งที่3แล้ว แต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้มาพักที่นี่ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศยามค่ำคืนเราทำอาหารกินเดี๋ยวเราจะมา ถ่ายวิดีโอไว้ รีวิวเก็บไว้ให้ชมกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศกลางคืนนะครับ ค่อนข้างเงียบสงบ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวนะครับ นั่งฟังเสียง คลื่นทะเลชิวๆ วันนี้เราซื้ออาหารจากตลาดแสมสารมา แล้วก็มีหมู เอามาย่างกินกันเองนะครับ
ได้เยอะมากเลยกิโล
ลุยลุย
มึกเป็น
待永远就越是得不到，你却总给我小安慰和心疼的微笑。
อันนี้คือภาพบรรยากาศตอน 10:25 จะมีลมนะครับ แต่เมื่อคืนนี่ลมนิ่งสงบ นิ่งสงบ ไร้ลมเลย ระวังตก อันนี้คือภาพตรงข้ามห้องพักเลยนะครับ แล้วก็จะมีการเอาเก้าอี้มาตั้งแคมป์นะครับ มีให้เช่าเรือ พายนะครับ บรรยากาศน้ำ ทรายเป็นทรายละเอียดนะครับ ผมว่าโอเคเลยเหมาะกับการพักผ่อน แต่ร้านอาหารจะอยู่ตรงโซนนี้นะครับ เมื่อเช้าเดิน survey แล้ว เปิดสายนะครับ วันธรรมดาแต่เสาร์อาทิตย์ไม่มั่นใจว่าจะเปิดเช้าหรือเปล่า แต่ เมื่อกี้แฟนเดินไปจะไปสั่งอาหาร ร้านยังไม่เปิดเลยนะครับ แต่ตอนนี้น่าจะตั้งร้านแล้ว ในส่วนของตรงนี้จะเป็นลานจอดท่าสำหรับ ผู้ที่ไม่ได้เข้าพักมาเที่ยวหาดเฉยๆ ใช่ไหม
ใช่
ด้านซ้ายก็จะเป็น ที่ล้างจาน
สำหรับคนมากางเต็นท์
สำหรับ ใช่ตรงนี้เป็นที่กางเต็นท์ด้วย แล้วก็เป็นห้องอาบน้ำ มีค่าบริการ 5 บาท
5 บาท
ตรงนี้น่าจะเป็นลานกางเต็นท์
ตรงเนี้ยเหรอ
แล้วคนก็จะมา ตั้งเก้าอี้ปิกนิกกัน
เมื่อเช้าเดินมาเจอลิงด้วย
เพื่อที่พักผ่อนตรงนี้จะเป็นจุดเล่นน้ำ ถ้าเป็นช่วงเย็นคนจะเยอะหรือเสาร์อาทิตย์ จะเต็มหาดเลยนะครับ อันนี้เป็นวันธรรมดาก็เลยคนจะน้อยหน่อย ใช่ไหม
ใช่ แต่ก็เริ่มมีคนเข้ามากันตั้งแต่เช้า ต้องมีเด็กน้อยมาเล่นด้วย
วันนี้อากาศดี ไม่มีแดดเลย
ไม่มีแดดเลย
เป็นที่คลื่นไม่แรงนะ
เย็น
มันจะเป็นลักษณะแบบนี้สงบสงบ ด้านขวาก็จะเป็น คนถ่ายรูปได้ น่าจะเป็นบ้านพักของ พวกคนยศใหญ่ๆอ่ะ ไป เรากลับ
กลับ
ก็ขอจบ รีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากดูแล้ว อยากเป็นกำลังใจให้พวกผมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บาย
คลิปต่อไปเราได้ไป เที่ยวหรือว่าพักที่อื่นก็จะรีวิวไว้ ให้ไว้เป็นทางเลือกกันนะครับ สำหรับวันนี้ผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ